สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูเห่าดงเนื้อ เมนูกับแกล้มสุดแซ่บพร้อมเสิร์ฟค่ะ ลูกเพจทักมาขอสูตรเมนูกับแกล้มสำหรับปาร์ตี้ เจก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ จัดเมนูนี้ให้เลย รสชาติเผ็ดแซ่บเนื้อชิ้นใหญ่ๆ เข้ากันเหลือเกินค่ะ มาเตรียมจดวัตถุดิบให้พร้อมแล้วลงมือทำกันได้เลยมาขั้นตอนแรกเริ่มที่เตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ นำใบยี่หร่าเด็ดเอาแต่ในส่วนของใบ แล้วหั่นให้มีขนาดเล็กลงค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน นำต้นหอมมาหั่นเป็นท่อนเท่าๆกัน เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ตามด้วยมะนาวนำมะนาวมาหั่นในส่วนของเนื้อแล้วหั่นแกนกลางที่มีเม็ดทิ้งไปค่ะ นำหอมแดงมาซอยเป็นชิ้นขนาดเท่าๆกัน เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ นำเนื้อวัวมาหั่นแบ่งส่วนให้เท่ากัน จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำค่ะ หรือจะหั่นตามเจก็ได้นะ เมื่อเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ ต่อไปมาลวกเนื้อกันค่ะ ตั้งกระทะเทน้ำเปล่าใส่ แล้วใส่เนื้อที่เราได้หั่นไว้ แล้วลวกให้เนื้อสุกพอประมาณค่ะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเจแนะนำว่าอย่าลวกนานเกินไปนะคะ เดี๋ยวเนื้อจะแข็งกระด้าง เสร็จแล้วก็นำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำเห่าดงเนื้อ นำเนื้อที่เราได้ลวกไว้มาบีบมะนาวใส่เยอะๆเลยนะคะ จะได้มีความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสักหน่อย ใส่เกลือ แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยผงนัว น้ำตาลทราย น้ำปลา พริกแห้งคั่ว หอมแดงที่หั่นเตรียมไว้ แล้วคลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ใส่ใบยี่หร่าที่หั่นเตรียมไว้ ตามด้วยต้นหอม แล้วคลุกส่วนผสมทั้งหมดอีกครั้งค่ะ ใครที่ชอบทานความเผ็ดแซ่บแล้วก็สามารถใส่พริกแห้งลงไปได้อีกเลย ไม่ว่ากันค่ะ ตักใส่จานหรือภาชนะจัดเสิร์ฟ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ แค่เห็นก็รู้ได้เลยว่ารสชาติจัดจ้านแน่นอน ใครที่ชอบทานเนื้อก็สามารถทำตามเจกันได้เลยนะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจ ชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ